สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของช่วงเย็นๆของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับสองรายการนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้นะครับรถปรับสภาพมาเรียบร้อยนะครับก็จะมีใบมีดด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนด้านท้ายนะครับตัวนี้ เก็บงานเรียบร้อยครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกครับ สภาพสวยๆครับอ่ะ สตาร์ทเครื่องครับยกเกียร์นะครับยกหาง เครื่องติดง่ายครับนิ่มครับ รถเพิ่งเข้านะครับลูกค้าท่านใด เอฟ ซี ท่านใดหาอยู่ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูครับอันยกเกียร์นานะครับ นะครับ นี่คือช่วงค่ำๆนะครับค่ำๆนะครับรีวิวยามเย็นนะครับสามสี่ศูนย์แปดนะครับ สีมันจะจะโดนไฟมันก็จะออกสี เพี้ยนๆหน่อยนะครับแต่สภาพสีจริงสวยนะครับเป็นสีไฮบริดนะครับตัวนี้นะครับ อ่านะครับ อ่ะโอเคคันที่สองครับ คันที่สองอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับยางใหม่สี่เส้นนะครับตัวนี้ ตัวนี้พร้อมท่อลั่นทุ่งครับ ต่างกันห้าพันครับต่างกันที่ยาง เกียร์หน้าครับ โอเคนะครับตัวนี้แสนเก้าหมื่นบาทครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนครับด้านท้ายนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ยกหูสอบถามได้ครับเดี๋ยวพาไปดูชุดท้ายนะครับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวโลโก้ชัดๆครับนะครับสามสี่ศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้ก็ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมงครับ มันอาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะตอนกลางคืนนะครับมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สองพันสองร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมงนะครับกล้องจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ผมพยายามให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับตัวนี้ยางหลังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้าก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายแขนหลังนะครับต่างๆก็ โอเคครับสามารถปรับตั้งได้นะครับมาใหม่นะครับแขนหลังมาใหม่ตัวนี้ สิบแปดห้า นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับสุดท้าย อันนี้แสนเก้านะครับ สุดท้ายนะครับ นะครับใหม่นะครับแขนกลางใหม่นะครับพร้อมกับหางพวนนะครับสองคันนี้มาพร้อมกับหางหางพวนนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ คันแสนเก้าก็นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้ายังไม่จบไม่ติดจองให้ใครนะครับผมจะรีวิวการทำงานให้ลูกค้าชมอีกรอบนะครับท่านใดสนใจก็ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปดหกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรือศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับวันนี้เข้าใหม่สองรายการขอบคุณครับเรามารีวิวนะครับการทำงานของรถคูโบต้าทั้งสองคันนี้นะครับเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็ช่วงค่ำๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้ายังไม่ติดจองก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบนะครับเริ่มจากคันแรกนะครับตัวนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับข้อสังเกตคือท่อนะครับท่อเสียนะอ่ะเดี๋ยวลองการทำงานก่อนครับ จะวิ่งให้ดูครับพวกเกียร์พวกเฟืองต่างๆยังใช้งานได้ปกติไหมนะครับตัวนี้รถพร้อมใช้งานครับเก็บสีเก็บสันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เกียร์หน้าครับ จุดใบมีดนะครับ อ่ะ อันนี้ไมค์จะติดอยู่ที่ตัวผมนะครับมันจะได้ฟังเสียงเครื่องเสียงเฟืองที่ชัดเจนกว่านะครับมันจะได้ ฟังเสียงที่ชัดเจนกว่า ปึ๊บอ่า ตัวนี้นะครับรถพร้อมขายพร้อมส่งนะครับไม่ต้องได้เก็บงานอะไรนะครับ ตัวนี้เฟืองเงียบนะครับเฟืองเงียบ อันนี้ผมวิ่งอยู่ที่เกียร์สี่ สี่โลนะครับ ทีนี้เป็นเกียร์ไฮนะครับ ก็ยังถือว่าเงียบครับ ดูระบบโฟวินนะครับดูระบบโฟวิน โฟวินขับสี่นะครับ อันนี้ขับสี่นะครับ อันนี้ขับสองครับ อันนี้เป็นระบบโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมทดสอบระบบให้ดูนะครับทั้งสองระบบนะครับ อ่า ดูนะครับลูกหมากกับเครื่องยนต์นะครับว่ามีการหลวมไอไหม นะครับพวงมาลัยเบานะครับ ตัวนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ล้อแน่นทั้งสองข้างนะครับการันตีว่าล้อแน่นทั้งสองข้างนะครับ ดูเครื่องครับ มาดูฝาหม้อน้ำครับมาดูวาล์วน้ำ นะครับ ปกตินะครับมาดูเครื่องยนต์ครับ ทีนี้มาดูที่เครื่องยนต์นะครับ นะครับไม่มีไอนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับเฟืองเกียร์เงียบนะครับเฟืองเกียร์เงียบนะครับก็ ตามรถมือสองนะครับไม่ได้ว่าวิ่งแล้วจนหอนแบบจี๊ดเลยไม่ใช่นะครับตัวนี้นะครับก็ปกตินะครับตัวนี้หนึ่งแปดห้าจบไปตัวแรก อ่ะมาเริ่มจากตัวที่สองครับตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับก็จะเป็น คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับตัวนี้ก็จะใส่ท่อลั่นทุ่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ นะครับแล้วก็ คันใบมีดนะครับก็จะเป็นคันใบมีดติดตั้งใหม่ครับใบมีดดันดินใหม่นะครับตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับเดี๋ยวผมทดสอบระบบการทำงานให้ดูนะครับสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับพรุ่งนี้ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับก็จะรีวิวการทำงานให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เอาคลิปสั้นๆนะครับให้รู้จักระบบการทำงานว่าเครื่องเกียร์นะครับปกติหรือเปล่าสมบูรณ์ไหมนะครับอ่ะเริ่มกันเลยครับ แสนเก้าหมื่น บาทเป็นยังไงตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงครับ อ่านะครับระบบไฟ เครื่องติดง่ายครับไม่ต้องเผาหัวนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ low นะครับใส่สี่ low นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ four wheel นะครับ ดู four wheel นะครับ อันนี้คือขับสี่ครับล้อหมุนพร้อมกันสี่ล้อนะครับอ่าดูขับสี่นะ อันนี้ขับสองครับ ล้อหน้าจะไม่หมุนครับ อ่าเดี๋ยวผมลองวิ่งเกียร์ high นะครับเกียร์ high ให้ดูนะครับเป็นเกียร์ที่วิ่งตามถนนนะครับผมเอา four wheel ลงเรียบร้อยนะครับ เอากลวยมาตั้งกลวยมาตั้ง เอากลวยมาตั้ง กลวยมาตั้งไว้ อ่าฟังเสียงเฟืองได้ครับ ตัวนี้มีเสียงเฟืองนะครับ ที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ มาดูเครื่องยนต์ครับ พวงมาลัยนะครับเบานะครับ นะครับมาดูเครื่องยนต์นะครับ ครับอ่านะครับปกตินะครับน้ำ มาดูเครื่องยนต์ครับ นะครับไม่ไอนะครับไม่ไอไม่หลวมนะครับอ่าสนใจก็สอบถามได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับตัวนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ